สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับปอยเต็นท์รถ MC เก้าเก้าเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปอยจะมาแนะนำรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro รุ่น Hi-Racer นั่นเองนะคะ กระบะตัวยกสูงของ Mazda นะคะ เป็นรถ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง แต่รุ่นคศ สิบเก้า นั่นเองนะคะ คันนี้ท่านใดที่สนอกสนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมรถตัวจริงๆได้นะคะ ร้านอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดมาคุยกันได้เลยนะจ๊ะ คันนี้มาชมโฉมงามกันดีกว่านะคะสำหรับ Mazda Pro นะคะ ราคาคันนี้สามารถจับต้องได้นะคะ Mazda Pro คันนี้นะคะอ่ารถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะคะกับรุ่นคศสิบเก้านั่นเองนะคะ รถคันนี้เพิ่งไปจดทะเบียนมานะคะอ่า โอ้โห บอกเลยนะคะ ไมล์ก็วิ่งน้อยมากเลยนะคะ เพียง สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังมองหา Mazda Pro นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Mazda Pro ของเราเนี่ยจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นตัว V นะคะ ตัว V ก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ เพราะฉะนั้นกล้องมองหลังก็สามารถแบบว่าเวลาถอยลงถอยรถอย่างเงี้ยจะเห็นข้างหลังนะคะ นี่เลย นะคะ บันไดบันไดนะคะท่านใดที่บอกว่าอุ้ยน้องปอยอยากได้แม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์เดี๋ยวแถมให้นะคะท่านใดที่ ถูกอกถูกใจอยากจะได้จริงๆนะคะ มาพูดมาคุยกันก่อนได้นะคะ นี่เปิดออกมานี่ นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ โอ้โห นี่เลย นะคะ อันนี้เข้ามาใหม่จริงๆนะคะ กว้างมากนะ บอกเลยกว้างจริงๆนะคะ ท่านใดที่แบบอยากได้รถราคาเบาๆนะคะ เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถยนต์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้เลยนะคะ Airbag เอ บี เอส มีนะจ๊ะ ส่วนเลขไมล์วิ่งมาเพียง โอ้โห สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะขอทวนราคาอีกรอบนะคะ ราคา Mazda Pro คันนี้ขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะคะ สภาพจะกริบขนาดไหนนะ ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาชมในส่วนของภายในห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยกริบเหมือนภายนอกและก็ห้องผู้โดยสารไหมเมื่อกี้นะคะ โอ้โห อยากจะร้องว้าวจริงๆนะคะ สภาพห้องเครื่องเนี่ยมันสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ อ่านี้ย้ำนะคะ เป็นรถมือสองนะคะ ลูกค้านะ เป็นรถมือสองนะคะแต่สภาพป้ายแดงนะคะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะนะอย่ารอช้านะคะ ลูกค้านะราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาท อันนี้ แปดสิบสี่ งวด กรณีฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะพอที่จะมีงบดาวน์ก็สามารถวางเงินดาวน์ได้นะคะ ค่างวดก็จะลดลงมานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยต้องขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ที่เสียสละเวลาน้อยนิดลูกค้าที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามปอย เอ็ม ซี เก้าเก้า ฝากติดตาม เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ สามารถติชมปอยได้นะคะ ให้ปรับปรุงในส่วนตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ปอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ